สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้หน่อยนะครับเพิ่งจบไปเมื่อกี้เลยสำหรับช้างศึก U23 ทีมชาติไทยนะครับที่เพิ่งแพ้กับเกาหลีใต้ไป0-1ครับทำเต็มที่แล้วครับวันนี้ครับร่วงตกรอบนะครับสำหรับทีมชาติไทย U23 ครับไปไม่ถึงฝั่งฝันครับไม่เป็นดังฝันนะครับผมเต็มที่แล้วครับช้างศึกเนี่ยแพ้กับเกาหลีใต้ครับสมขาว0-1ครับร่วงตกรอบนะฮะ ช้างศึกทีมชาติไทยครับ U23 เนี่ยสภาพไม่ฟิตครับเพราะตัวหลักหลายคนเนี่ยทั้งมีอาการบาดเจ็บลงไม่ได้นะฮะและมีอาการป่วยต้องนั่งตัวสำรองด้วยนะครับสู้เต็มที่แล้วครับแต่ต้านไม่ไหวนะครับพ่ายให้กับเกาหลีใต้0-1ร่วงตกรอบศึก U23 ชิงแชมป์เอเชียทำให้ทีมโสมขาวเนี่ยควงกับเวียดนามที่เอาชนะมาเลเซียครับ2-0ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แล้วนะครับ8ทีมสุดท้ายนะครับ ทำอะไรไม่ได้ครับวันนี้ครับสำหรับทีมชาติไทยครับก็เกมเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ที่แดนกลางอย่างเดียวเลยสำหรับทั้งสองฝ่ายทั้งเกาหลีใต้และก็ทีมชาติไทยนะครับแล้วก็เกมบุกเนี่ยจะเป็นฝั่งของเกาหลีใต้ครับที่บุกน้อยครับแต่ได้ประตูนะถือว่า จังหวะเพชฌฆาตเนี่ยเขาคมกว่าทีมเรานิดนึงนะครับแต่ทีมเราก็มีโอกาสครับตั้ง4ครั้งครับในจังหวะที่จะจบสกอร์นะครับแต่จังหวะที่จะก็เมื่อกี้เลยในครึ่งหลังนะครับส่วนครึ่งแรกเนี่ยมีจังหวะแค่จังหวะเดียวนะที่ได้บุกเขานะฮะ แล้วก็มาได้อีก3จังหวะในครึ่งหลังหมดเลยที่เรามาฮึดนะครับแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับตัวสำรองก็โอ้โหทดแทนกันได้ไม่เต็มเหนียวครับเพราะว่ามีตัวบาดเจ็บด้วยทั้งสุพนัทเหมือนตาก็เจ็บครับไม่ได้ลงในนัดนี้ครับโอ้ที่จริงเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เลยนะครับยิ่งมีลุ้นดาวซันโวด้วยนะครับยิงไป3ประตูสำหรับสุพนัทเหมือนตานะฮะ แต่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันครับสำหรับทีมชาติไทย U23 นะครับที่ วันนี้แพ้ไปนะครับ0-1ร่วงตกรอบครับเพราะว่า เวียดนามเนี่ยไปชนะมาเลเซีย2-0ครับยิ่งแต้มก็นำทีมชาติไทยเราเลยนะครับเรามี4คะแนนครับ แต่เวียดนามก็แซงเราไปนะครับก็เลยเป็นจบอันดับ2สำหรับเวียดนามครับส่วนแชมป์เก่าอย่างเกาหลีใต้ก็จบในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับ ส่วนรุ่นพี่เรานะก็คือช้างศึกชุดใหญ่เนี่ยก็ชนะไปนะมาลดีฟ3-0นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสนุกสนานจริงๆนะครับสำหรับชุดใหญ่ไม่ว่ากันครับแต่ชุดน้องนะครับชุดน้องตกรอบไปแล้วนะครับก็สู้ต่อไปครับชุดนี้อนาคตยังไกลอยู่ครับก็ไปลุ้นกันต่อไปในรายการหน้านะครับรายการนี้ก็ หมดสภาพตามระเบียบนะครับก็สู้ต่อไปสำหรับช้างศึกทีมชาติไทยนะเอากำลังใจช่วยทีมชาติไทยของเราต่อไปนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงดึกๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ